สวัสดีครับ พบกับช่องกับข้าวบ้านอ้ายนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนะครับ เดือนธันวานะครับ ก็วันนี้ผมก็มี ไปได้วัตถุดิบ หาค่อนข้างยากทางภาคเหนือนะครับ ก็คือสตอนะครับผม ผมไปได้สตอมาแล้วก็เลยคิดเมนูว่าจะทำเมนู อตอนนี้ก็ ยอดชะอมก็กำลังสวยเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่ง จะเข้าหน้าหนาวนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาทำเมนูผัดสามเหม็นนะครับผม เดี๋ยว วัตถุดิบของผมก็จะมีสตอนะครับพระเอกของเรานะครับ แล้วก็ตัวเหม็น ก็คืออีกตัวก็คือชะอมนะครับ ยอดชะอม แล้วก็กระเทียมโทนนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาผัดใส่กุ้งขาวนะครับ กุ้งขาวก็จะมีวุ้นเส้นนะครับ ก็มีพริกขี้หนูขี้หนูสวนนะครับ กระเทียมไทย แล้วก็มี พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีไข่ไก่ด้วยนะครับครับ อย่างถ้าเราไปซื้อชะอมที่ตลาดมานะครับ เราได้ชะอมมาก็อย่าเพิ่งไปล้างเขานะครับ จะทำให้เขา เสียไวนะครับ เราจะเก็บเขา ห่อกระดาษแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็จะ เวลาจะใช้ค่อยเอามาล้างนะครับ สตอก็เหมือนกันนะครับ พยายามอย่าให้โดนน้ำนะครับ เก็บให้แห้งนะครับไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็จะใช้ได้ จะอยู่ในตู้เย็นได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์เลยนะครับ เดี๋ยวมี วิธีการทำยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับ ผมก็จะ เติมน้ำมันลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก เอา กระเทียม ลงไปเจียวกับกุ้งก่อนนะครับ ให้กุ้งเขา สุกประมาณหนึ่งนะครับ ก็กระเทียมก็จะหอม นี้กุ้งขาวแล้วก็จะล้างให้สะอาดผ่าหลังนะครับ เอา เส้นดำเขาออกนะครับ นี่เลย นะครับผมก็จะให้สุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วผมก็จะ พักเขาไว้ น้ำมันนี่เราไม่ต้องทิ้งนะครับ ผมจะเติมน้ำมันลงไปอีกนิดนึง ก็ไข่ไก่ครับผม นี่ผมใช้สองฟองนะครับ ก็จะใส่พริกขี้หนูลงไปนิดหน่อยนะครับ ให้หอม ใส่ไว้ข้างๆนี้ใส่วุ้นเส้นของเราลงไป ชะอมนะครับ ชะอม ก็ใส่สตอลงไปนะครับ ผมก็จะผ่าครึ่งนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ หอมฟุ้งเลยครับผมตอนนี้ แล้วผมก็จะปรุงรสด้วย น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอย สามช้อนชา ซีอิ๊วขาวนะครับ สองช้อนชา ผมก็จะเติมน้ำตาลลงไปหนึ่งช้อนชานะครับ นำกุ้งที่เราพักไว้นะครับใส่ลงไป ใส่พริก ชี้ฟ้ากับพริก จินดาแดงนะครับลงไปให้มีสีสันหน่อยนะครับ หอมมากเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผัดให้หอม เดี๋ยวไงเดี๋ยวลองมาชิมดูนะครับ ก็หอมมากเลยนะครับ อ่า ถ้าเรา กินชะอม ก็ สตอแล้วก็ กระเทียม โทนดองนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ กัด โดนสามเหม็นของเรานะครับ ก็จะมีสตอ ชะอมแล้วก็กระเทียมโทน กระเทียมโทนก็จะออกรสชาติที่หวานหน่อยนะครับ ก็มาเจอความกรอบความหอมของชะอมกับสตอเข้ากันได้ดีมากเลยครับ เนื้อกุ้งก็เด้งมากเลยนะครับ ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ ก็ในคลิปต่อไปอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกับข้าวบ้านอ้ายนะครับ ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับนะครับ ยังไง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เรานะครับ สวัสดีครับ